สวัสดี วันนี้เราโดนหมีขังอยู่ในห้อง อะไรไม่ใช่ห้องหนีบ้านนี่ นี่ไงหมีมันกำลังเดิน เฮ้ย ไปตอกไปตอกหีบโคตรตึง <laughs> ตอนจะต้องหาอะไร หากุญแจไปเปิดเพื่อหาทางออก ใช่หรือไม่ อู้เนี่ยไขควงไป ซ่อมรถป่ะ ไม่ใช่ใช่จริงหรอ เฮ้ยบ้านระเบิด เฮ้ยเพื่อนห้องนี้มันเก่งกันจังวะเฮ้ย ห้องเด็กเปิดหน่อย อันนั้นมันทำอะไรอ่ะเอ้ย เฮ้ยโปอะ ไม่สนดีว่ะไปเปิดห้องแดงเนี่ยห้องแดง นี่โคตรตึงระเบิด สีขาวอยู่นะวะ เอ้าเอาหนุนใช่เหรอ ดูก่อน มันทำอะไรเฮ้ยมันมามันมามันมาเอ้า มันสกิบิดี้เกินไป อะไร อะไรปลาเป้าปลาเป้าอะ ไป ไปหาเป้า มันสตันอันนี้ได้อะ ไหนมาดูดิ มาดูดดิมาดูดดิเอาเฮ้ย ผมโคตรตึงระเบิดอ่ะ ฮีแกนี่แก มาเฝ้าจุดเกิดได้ไง แกนี่มัน สกิบิดี้กันจริงๆฮีเฮ้ยมันมามันมา เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมา โอเค จังหวะนี้แหละ ฮีล่อล่อ ล้อแอะล้อแอะ ล้อแอะล้อแอะกระโดดข้ามได้เปล่าวะ เนี่ยมุมนี้ก็น่าจะไปได้ ชิบหายชิบหาย มาแก้แค้นแกนะแก จังหวะนี้แหละ จะได้แก้แค้น ฮี อ้าวเฮ้ยโดนแย่ง ไม่เป็นไร รู้แบบละ สีแดงหมดเริ่มเลย หมีอยู่ไหน ตกใจเพื่อน นี่ไงหมี รอบนั้น อะไรเป็นอะไรเป็นผู้เล่นหมีผู้เล่น เกรียนเกรียนจัด มันจะแย่งกุญแจ ไม่ให้หรอกเว้ย กุญแจนี่สำคัญมาก ที่จะเจอรหัส โอกาสสูงแต่ไม่เจอหมี เอ ไอ หมี เอ ไอ ฉลาด กุญแจดำมาไปเปิด ประตู แล้วก็ต้องมีรหัสอีก มาเตรียมตัวออกได้เพื่อน มา ส่งสัญญาณส่งสัญญาณเฮ้ยมึงมาดิเฮ้ย ตบเลย ไปเปิดตู้ เปิดตู้ เฮ้ยเปิดตู้ เปิดตู้ดิเฮ้ยเปิดตู้เปิดตู้ เปิดตู้เฮ้ยเปิดตู้ ลองหมีก่อน เปิดตู้เฮ้ยเปิดตู้ เปิดตู้เฮ้ยเปิดตู้ เปิดตู้ เออเย่รอดแล้วถึงเวลา ได้ออกล่า มานี่มานี่ นี่แกมีพลังวิ่งไปนะแกรอดตัวไป ฉันไม่ปล่อยไว้แน่ทีหลัง ทีหลังฉันไม่ปล่อยไว้แน่ นี่ เหลี่ยม <laughs> เหลี่ยมเลยเทคนิคเหลี่ยม เฮ้ยวางไม่ได้ ตรงนี้เลย <laughs> ดี เหลี่ยมก็คือฝีมืออย่างหนึ่งเว้ยโอเคตามล่า แล้วกันเออ นี่ไงเจอละมานี่ แล้วไอ้เฮีย มานี่ แก ต่อยเอ้ยไม่ได้แกแกได้แก ยี่ ฝากไว้ก่อนเถอะ ทีหลังแกไม่รอดแน่ มันเหยียบกับดักตรงนี้ไปอันหนึ่ง ไม่รู้จังหวัด เหมือนมีใครบางคนมาเหยียบ เฮ้ยนั่นไง เจอตัวแล้วแกแกได้แก มานี่ มานี่แกไม่รอดแน่ ค่ะ อะไร เมื่อกี้อะไร พี่แกสตัน สตันได้ลงคอ อันนั้นอะไรอ่ะ สิบห้าวิโคตรนานเลย มันออกได้หมดแล้ว จริงอะ มันเหยียบหมดแล้ว อีแกนะแก แกดิแก ต้องวางใหม่ ประตู ชมพู วางเลย เฮ้ย อะไรอะ ย่า จัดการตัวสำคัญได้เลยเว้ย ลูกเว้ย อะไรอะอะไรอะ เมื่อกี้เห็นอยู่นะจ๊ะ เฮ้ย อะไรอะอะไรอะ เฮ้ย ทุบดิ เฮ้ย มันโดนเหรอเฮ้ย อือขังตัวเองเหรอ ไม่จริงนะตอนนั้น ล้มอยู่กลางป่าแล้ว ตื่นมาอีกทีก็ตื่นอยู่ตรงนี้เลยอะไม่จริงนะ แหวแหว ต้องเกิดใหม่ ต้องมาที่นี่อีกครั้ง แถมตัวนี้ก็เป็นบ้าคลั่งด้วยจังหวะนี้ ไปไหนวะ ไปฝั่งโน้น โอเค รู้ว่าจะวางกับดักจะเหลือง เหลืองไข่ไหนอะ ต้องขังในห้องสักอันหนึ่งอะ เหลืองน่ะ ห้องน้ำมันนั้นเปล่า น่าจะใช่ นี่ไงเจอสีแดง นี่เอ้ยเอ้ยว้าย โดนเกลียนโดนเกลียนโดนเกลียน โอเคดีน่าออกได้ คนนี้มันฉลาดนี่หว่า ฉลาดไม่เบากุญแจ อยู่นู่น มันเห็นมันเห็น ยี่ว่าแล้วว่าดัก รู้เทคนิค Forsaken อยู่เว้ย อย่ามั่ว เล่น Forsaken บ่อย <laughs> เทคนิคแล้ว มาไปไขสีม่วงกันตอนนี้น่าจะได้รหัสแล้วปะไม่เห็นอะ เฮ้ยได้เป่าแทน แขนนะแก ฮี่ล้างแค้นเพื่อนพ้อง นี่กับหลังเอาไม่โดนโอ้ยโปะ ไม่โดนด้วย ไม่เหลือตรงไหนอีกเฮ้ยอะไรเค้ก กินแล้วอ้วน กินแล้วอ้วนโอ้ท้องพุงป่องเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ได้เปล่า ไม่มีกุญแจ เฮ้ยไปอยู่กับเพื่อนแน่เลย ทำไงดี แต่นี่ก็ก็ตัวอ้วนมากด้วย อืมอืมเป็นโรคอ้วนโรคอ้วน โรคอ้วน ตอนนี้ต้องทำอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรอะไรอะ ตอนนี้เหลือแค่เราคนเดียว แล้วตัวอ้วนนี่ <laughs> ตอนนี้ตัวอ้วนมากเลย จะโดนกับดักง่ายๆ ไม่มี หนีเอาชีวิตรอดหนีเอาชีวิตรอด ตัวอ้วนเด้อตัวอ้วน ตัวอ้วนตัวอ้วนตัวอ้วนนี่ตัวอ้วนตัวอ้วน